Step ที่ สาม Good Prepare นะครับ ก็ในส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการวางแผนนะครับ แล้วก็การตรวจเช็คว่าเป็นไปตามที่เราดีไซน์ไว้หรือเปล่านะครับผม
เริ่มทำการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้านะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือจะต้องมีการวางแผนแล้วก็จัดทำแผนการดำเนินงานขึ้นมานะครับ เพื่อให้รู้ว่าผู้ติดตั้งนะครับจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน อย่างที่เห็นอยู่นี้ครับก็จะเป็น project plan ตัวอย่างนะครับ เป็นแผนงานติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนอาคาร เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ โดยขั้นตอนหลักๆนะครับก็จะมีอยู่ สี่ หัวข้อด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการสำรวจพื้นที่การเตรียมพื้นที่สำหรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง วันนะครับในการสำรวจ ก็จะสำรวจพื้นที่เก็บของสำหรับการติดตั้ง สำรวจพื้นที่จอดรถ สำรวจพื้นที่ติดตั้งนั่งร้าน สำรวจแนวการเดินระบบต่างๆนะครับ ในส่วนขั้นตอนที่สองนะครับก็จะเป็นการติดตั้ง mounting บนหลังคา แล้วก็การเดินระบบท่อไฟต่างๆนะครับ การติดตั้งตู้ control จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สาม วันนะครับ ในส่วนขั้นตอนที่สามนะครับก็จะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นขั้นตอนการขนย้ายแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปบนหลังคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายผ่านนั่งร้าน หรือว่าการใช้เครนนะครับ เคลื่อนย้ายขึ้นไปบนหลังคา ตามแผนนะครับก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สอง วันครับผม และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการ เชื่อมต่อระบบ แล้วก็การ commissioning ระบบให้กับลูกค้านะครับ จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วันนะครับ ซึ่งรวมระยะเวลาในการดำเนินงานติดตั้งของโปรเจกต์นี้นะครับ ใช้ระยะเวลาทั้งหมดอยู่ที่ สิบสี่ วันครับ และก็หน้าที่ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับผู้ควบคุมงานติดตั้งนะครับ ก็คือจะต้องควบคุมงานให้เป็นไปตามแผนที่ได้ทำการวางไว้ครับผม
ครับผมก็หลังจากที่เราลงของที่หน้างานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการ checklist ตามรายการอุปกรณ์นะครับ ว่าเราได้รับตัวอุปกรณ์นะครบตามจำนวนหรือเปล่านะครับผม ในส่วนของการเริ่มปฏิบัติงานนะครับ เราจะต้องมีการทำ Toolbox Talk กันก่อนนะครับ กับผู้ปฏิบัติงาน โดยหัวข้อที่เราจะมีการพูดคุยกันก็มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งนะครับก็ แจ้งรายละเอียดและก็แบ่งหน้าที่ในการปฏิบัติงานนะครับ สอง ตรวจสอบอุปกรณ์และเครื่องมือในการปฏิบัติงานนะครับ ว่ามีความพร้อมหรือไม่ สาม ตรวจสอบความพร้อมของผู้ปฏิบัติงาน และตรวจสอบอุปกรณ์ safety ชุด พี พี อี ก่อนเริ่มงาน สี่ ตรวจสอบอุปกรณ์ถังดับเพลิง
การตรวจสอบนะครับ เราก็จะตรวจสอบตรงคันบีบนะครับว่า มันชำรุดไหมนะครับ สามารถกดบีบได้หรือเปล่านะครับ ตรวจสอบสลักแล้วก็ตรวจสอบเขตตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรตรงนี้นะครับจะต้องอยู่จุดสีเขียวนะครับตรวจสอบสายสายฉีดของถังดับเพลิงนะครับจะต้องสายต้องไม่ชำรุดนะครับ ดูว่าฟังเสียงของสารที่อยู่ข้างในนี้ครับว่าสารนี้ตกตะกอนอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นการฟังเสียง สารเคมีที่อยู่ข้างในตัวถังดับเพลิงนะครับ ก็ก่อนเริ่มการติดตั้งนะครับก็จะต้องมีการติดตั้งนั่งร้านนะครับในส่วนนี้ครับเป็นจุดที่เหมาะสมและก็ใกล้ที่สุดจำเป็นจะต้องติดตั้งนั่งร้านนะครับเพื่อที่จะทำการขนย้ายคนแล้วก็นำอุปกรณ์สำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ขึ้นบนหลังคาครับผม
สิ่งที่สำคัญนะครับในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับผู้ปฏิบัติงานควรผ่านการฝึกอบรมการทำงานบนที่สูงครับ
สำหรับสิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับ อี พี นี้เลยนะครับ ก็คือเราไม่ควรทำงานโดยที่ไม่มีการวางแผนนะครับไม่ควรดำเนินการติดตั้งโดยที่ไม่มีลูกค้ารับทราบและก็ไม่ควรตัดสินใจแทนลูกค้านะครับเพราะว่าอาจจะส่งผลให้เราต้องมาแก้ไขงานติดตั้งในอนาคตได้ครับผม